ค่ะขอขออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ่ากราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพและ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะที่อยู่ตรงนี้ และก็ อุสตาชุกรีด้วยนะคะช่องเจ็ดเอ๊ะช่องอะไรอ่ะ ช่องสิบเอ็ดครึ่งนะคะ <laughs> และที่ขาดไม่ได้ก็คือท่าน ฝ่ายค้านที่ ที่เสนอเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ อ่าหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้ ค่ะ ยติที่สามก็คือ อ่าเรียนสามัญเก่งคิดเรียนพาณิชย์เก่งงานนะคะแน่นอนค่ะเรียนสามัญนี่นะคะเก่งคิดนะคะเพราะสามัญเราเนี่ยเราจะใช้ในการคิดวิเคราะห์นะคะ ทุกวิชาค่ะเราจะต้องคิดวิเคราะห์คำคำนวณกันทั้งนั้นนะคะถ้าเราไม่คิดนะคะเราก็จะ ไม่เก่งแล้วก็ด้อยกว่าคนอื่นนะคะดังนั้น เรียนสามัญเนี่ยดีกว่าเรียนพาณิชย์แน่นอนนะคะ
Say hi ฉันก็รู้จัก สวัสดีฉันก็พูดเป็น แต่สวยๆอย่างฉันต้องเน้นๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีท่านคณะกรรมการท่านผู้ดำเนินรายการ ตลอดจนสื่อทางช่องเจ็ดครึ่งสามครึ่งห้าครึ่งนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ณที่นี้ทุกคนเลยนะคะ ดิฉันขอเสนอชื่อของฝ่ายค้านก่อนเลยนะคะ ดิฉันค่ะประธานค่ะ หมออายโชเดค่ะ ส่วนคนที่สอง ติ้งฟันโอค่ะ ส่วนคนที่สามนะคะ เจนนี่คอนโฟมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ดิฉันก็เป็นตัวแทนจากม สี่ แล้วก็มาโต้วาทีในยติที่ว่า เรียนสามัญเก่งคิด เรียนพาณิชย์เก่งงาน
วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพและกราบเรียนและสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารัก และที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือท่านฝ่ายค้านที่น่ารักค่ะ นะคะดิฉันมาเสนอในยติที่สามก็คือ เรียนสามัญเก่งคิดเรียนพาณิชย์เก่งงานนะคะ ในที่นี้ก็บอกแล้วนะคะว่าสามัญเก่งคิดเก่งคิดนั่นก็คือเมื่อทำอะไรแล้วก็ เราจะต้องมีความคิดที่เก่งเมื่อเรามีความคิดที่เก่งแล้วอะไรจะเกิดคะ ก็จะต้องมีงานที่ดีใช่ไหมคะในเมื่อเราเรียนสามัญเก่งงานที่รองรับมาก็จะมีแต่งานที่ดีๆ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เอชเขาบอกว่า เด็กคนที่เรียนเทคนิคอะไรเนี่ยไปต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ว่าต่อยค่ะเขาเรียกว่าบริหารเสน่ห์ เป็นการออกกำลังกายภายในตัว และเพื่อนๆเคยดูข่าวไหมคะคนที่เรียนจบปริญญาตรีเนี่ยฆ่ากันตายเพราะว่าแย่งผู้หญิง คนที่เรียนพาณิชย์อย่างเราๆเนี่ยจบไม่กี่ปีก็ได้เป็นนายคนแล้ว
อื่นต้องกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียนคณะกรรมการผู้ดำเนินรายการทุกท่านตลอดอาจารย์มันด้วยนะคะ ดีมากเลยนะคะให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
และที่ไม่ลืมนะคะคือฝ่ายเสนอที่สุดจะน่ารักแต่ว่าน่ารักฝ่ายค้านอีกนะคะ ค่ะที่ขาดไม่ได้คือสื่อช่องเจ็ดช่องสามช่องมาดินายทีวีทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันมาโต้วาทีในยติที่ว่าเรียนสามัญเก่งคิดเรียนพาณิชย์เก่งงานค่ะแน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะเรียนพาณิชย์ต้องเก่งงานแน่นอนค่ะ การที่เรียนพาณิชย์นะคะคือ เรียนแล้วก็บำรุงสมองแล้วแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ทดลองแล้วนะคะ ค่ะที่ว่าเมื่อกี้นะคะที่ว่าอยู่ในแอร์ออกปะแล้วก็ขาวนะคะไม่ใช่ที่ ใช่จิ้งจกเปลี่ยนสีนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพรักและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็ฝ่ายค้านที่แสนจะน่ารักนะคะการที่เราได้เรียนสามัญเนี่ยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดวิเคราะห์อยู่เรื่อยๆนะอย่างที่ประธานที่ฉันได้กล่าวไปนะคะ แล้วก็ ที่ฝ่ายค้านได้ค้านนะคะว่าคนที่เรียนสามัญเนี่ย มักจะมักจะคิดสั้นเมื่อไม่ประสบความสำเร็จนะคะไม่จริงหรอกค่ะ และที่คนที่เรียนพาณิชย์ล่ะคะ ที่เรียนเทคนิคนะคะชอบไปตีกันนะคะเขาประสบความสำเร็จมากเหรอคะ
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะดิฉันขอโอกาสสรุปเลยนะคะ การเรียนสายพาณิชย์นี่นะคะเรียนใช้เวลาไม่กี่ปีค่ะจบปจบม สาม ก็สามารถที่จะไปต่อปวชได้เรียนแค่สองปีก็สามารถที่จะมีงานทำได้แล้วนะคะมีเงินเดือนเป็นของตัวเองค่ะ ถ้าคุณคิดจะเรียนต่อคุณก็ไปเรียนต่อปวสอีกสองปีคุณก็สามารถที่จะเปิดร้านเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ ว่าสถาบันใดๆนะคะก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีก็สอนให้ทุกคนมีงานดีๆทำนะคะ แต่ดิฉันยังไงยังไงดิฉันก็ตอบก็ต้องขอย้ำเลยนะคะว่าเรียนพาณิชย์ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วสมัยนี้นะคะคนที่จบสายสามัญนี่นะคะไปสมัครงาน ถ้าทางบ้านดีนะคะไม่มีเส้นไม่มีเงินใต้โต๊ะก็ ก็สมัครงานไม่ได้ค่ะเพราะคนสมัยนี้ปริญญาตรีเขาเท่ากับปหกเลยนะคะ แต่ยังไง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 แล้วก็ยังไงนะคะดิฉันก็ต้องขอยืนยันเลยนะคะว่าการเรียนสายพาณิชย์ต้องดีกว่าการเรียนสายสามัญแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออีกครั้งนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะอ่าดิฉันจะสรุปเลยนะคะว่าการเรียน สายสามัญเก่งพาณิชย์เก่งงานก็ไม่ว่าจะเรียนอะไรนะคะก็ดีดีทั้งหมดเลยละค่ะอยู่ที่เราอยู่ที่เราว่าเราจะตั้งใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ การเรียน สามัญเราเราก็จะทำให้เราเนี่ยมีความคิดที่ดีเมื่อเรามีความคิดที่ดีเราก็จะสร้างงานได้แล้วก็งานของเราเนี่ยก็ก็จะออกมาดีด้วยใช่ไหมคะ